Test หนึ่งสองนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะผมโก้เจ้าป่าเขย่าโรงนะครับอ่านะฮะวันนี้นะฮะจั่วหัวกันก่อนนะครับ เจาะตัวอย่างที่สอง The Batman ภาคที่ชอบกระทืบคนและอาฆาตนะฮะแบทแมนโรเบิร์ตแพตติสันนี่ฮะมันจะชอบกระทืบคนนะฮะแล้วก็มีความอาฆาตสูงนะครับผมนะฮะนะ
Music licensing reimagined.
อ่านะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาเล่ากันถึงเรื่องนี้นะครับ เมื่อคืนนะครับผมมันมี งาน DCFandome นะฮะผมที่ เป็น Virtual อ่ะถ่ายทางออนไลน์สตรีมมิ่งนี่ครับผมเมื่อคืนนะแล้วก็มีการปล่อยของ อย่างมากมายเลยนะฮะของ character DC ต่างๆ comic movie แล้วก็รวมถึงเกมนะครับผมนะฮะ แต่วันนี้นะฮะผมจะเล่าเฉพาะเรื่องของ The Batman นะฮะผมที่เป็นสิ่งที่แฟน DC รอคอยกันนะครับนะฮะอ่านะฮะผมนะฮะอันนี้นะ
Artlist dot i o.
เป็นตัวอย่างนะฮะ The Batman Trailer ที่สองนะฮะเป็น Main Trailer ล่าสุดที่ออกมานะครับอ่าน่าสนใจนะฮะ The Batman ภาคนี้นะฮะ ที่จะฉายในเดือนมีนาคมปีหน้านะครับผม จะได้แรงบันดาลใจนะฮะมาจาก The Batman Year One นะ
Music licensing reimagined.
นะฮะของแฟรงค์มิลเลอร์นะครับผมนะฮะ Year One เนี่ยฮะหน้าปกเห็นไหมฮะ หน้าปกเป็นสีแดงนี่นะครับผม Batman Year One นะครับนะฮะ นะครับผม นะ อ่าทีเนี้ยเมื่อคืนเนี่ยมันก็ได้มีการปล่อยตัวอย่างนะแล้วก็รูปออกมาเยอะแยะเลยนะฮะ นะครับเห็นไหมฮะเห็นรูปบนดาดฟ้านี่ดูสวยงามนะฮะดูสวยงามทีเดียวนะแล้วก็ ทำให้รู้เลยว่ามันของแท้นะ
Artlist dot i o.
ไม่ใช่ ของปลอมนะฮะอย่างนี้นะ น่าจะเป็นของแท้แน่นอนนะครับผมนะฮะคือในงาน DCFandome นี่ฮะ The Batman นะฮะก็จะมีแขกมากันสามคนนะนะครับผมก็จะมีเอ่อทาง แมตต์รีฟนะเป็นผู้กำกับนะฮะแล้วก็โรเบิร์ตแพตติสันนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมี
Music licensing reimagined.
โซอี้คลาวิดนะที่เป็นเซรีน่าคลายเนี่ยฮะอ่ามาพูดถึงตัวอย่างนี้กันนะครับผมนะนะครับผม อ่าเราไปดู ทีละช็อตเลย ผมจะ เจาะ เจาะลึกไงมันชื่อชื่อตอนตอนนี้คือเจาะลึกนะครับ เป็นการเจาะลึก ตัวอย่างของ The Batman เมื่อคืนนะอ่าทีละช็อตเลยนะครับผม นะครับอ่าเราไป ไปกันเลยนะนะครับ
Artlist dot i o.
อันนี้เป็นตอตอนแรกตอนแรกคือมันจะมีในร้านในร้านนะฮะเป็นร้านนะฮะเป็นร้านอยู่นะ เป็นร้าน จะมีโจรนั่งอยู่อ่ะจะมีตำรวจนะฮะ ตำรวจนะฮะเข้าไปนะครับผม ตำรวจเข้าไป
Music licensing reimagined.
อันนี้น่าจะเป็น The Riddler นะ มองว่าเป็น The Riddler นะครับผม เป็น The Riddler นะครับ มานะฮะ แล้วก็นั่งกินกาแฟนะ แล้วเป็นรูปอะไรเอ่ยนะฮะ The Riddler ตา Warner Brothers นะ สีแดงนะครับผม Warner Brothers นะครับ อ่า อ่านะฮะ อันนี้น่าสนใจ เป็น อ่า สปอตไลท์ของแบทแมนไง มันจะมีทุกภาคไงอยู่แล้วนะฮะ ตั้งแต่ original อะไรเงี้ย แต่ภาคนี้ผมชอบว่ะ คือไอ้สัญญาณแบทแมนอ่ะ มันดูแบบ
Artlist dot i o.
ดูเหมือนรีบทำอะฮะ มันทำหยาบๆอ่ะ ทำด้วยความโกรธอะไรเงี้ย ด้วยความอาฆาตอ่ะ ใช่ไหมฮะ ไม่ ไม่ปราณีตไง ไม่ได้มีสติอ่ะ เวลาคนทำไงแบบ เฮ้ย กู ทำ ทำแบบ อาฆาตแค้นโกรธอะไรเงี้ย ทำแบบเร็วๆอ่ะฮะ เออ เออ น่าสนใจอ่ะ เนี่ยมันจะแปลกไง เห็นไหมฮะ ทำหยาบๆอะไรเงี้ย
Music licensing reimagined.
นะฮะ อืม ต่อนะ ต่อ อ่า แล้วก็ เอ้ย ไอฉากเนี้ยน่าสนใจนะครับ คือมันทำให้นึกถึงไอ้นี่ฮะ ไอ้โจ๊กเกอร์นะครับผม เป็นฉากรถไฟไง นะฮะ มันทำให้นึกถึงไอ้โจ๊กเกอร์นะฮะ โจ๊กเกอร์ที่จอควินฟินิกส์นะ เล่นนะครับผม นี่ฮะ เห็นไหมในรูปอะฮะ
Artlist dot i o.
โจควินฟินิกส์เนี่ย อืม เนี่ยคล้ายๆกันนะ นึกถึงเลยอะ ผมนึกถึงในโจ๊กเกอร์ทันทีเลยนะครับ อ่า ต่อนะ เฮ้ย ไอ้นี้มันเป็นในพวกนี้อะฮะ ไอเราเห็นในตัวอย่างที่แล้วละ เป็นพวกลูกลูกกระลูกกะโล่ลูกกระจอกอ่ะ
Music licensing reimagined.
ตัวอย่างที่แล้วก็โผล่มานะ ซึ่งมันนำแสดงโดย อ่า เจ เค เลเคโก นะครับผม นะนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ตัวอย่างที่แล้วไง ที่เป็นทีมเบคอะฮะ ในไททันนี่ฮะ ทีมเบคในไททัน ซีรีส์ไททันนะฮะ นี่ฮะ ทาง เอช บี โอ Max เนี่ยฮะ เจ เลเคโก เป็นอาจจะเป็นลูกลูกกะโล่อะไรเงี้ย อืม อะไรสักอย่างอะฮะ ลูกกะโล่ของอะไรไม่รู้นะ อืม ต่อต่อ
Artlist dot i o.
อุ้ย ไอฉากตะกี้นะ ผมนึกถึงไอเนี่ย อ่า ภาคไอเนี่ย แบทซูปอะครับผม แบทซูเปอร์แมนอะฮะ นะครับ ที่ในฉากในโกดังอะ โกดังแบทแบทแมน วี เอส ซุปนะครับผม นะฮะ ฉากโกดังนะครับผม เนี่ยในรูปเห็นไหมฮะ
Music licensing reimagined.
เนี่ย แล้วก็สู้กัน โจรมาหลายคนไง โจรมาเยอะฮะ มาแล้วก็ แล้วก็สู้ในโกดังเนี่ย เออ มีความ มีความคล้ายๆนะ นะครับผม โอ้ นี่ สู้ โอ้โห ไอ้ ไอ้โจรอ่ะ โจรมันยิงนะ มันยิงไงแบทแมนนะครับผม โจรนะฮะ ยิงแต่ยิงที่เสื้อที่ชุดอะที่เสื้อนะ ไม่เป็นไรไง มันเป็นเสื้อเกราะกันอยู่แล้วนะ เออทำไมไม่ยิงที่หน้าวะ <laughs> เฮียเหรอก็ตลกดีอ่ะเนี่ย ยิง ยิงที่ ชุดนะ
Artlist dot i o.
ติดเกราะติดเกราะ ถ้าเกิดยิงที่หน้าก็น่าจะน่าจะตายนะ แต่ไม่ยิงนะฮะ โอ้อุ้ย นี่ช็อตนะฮะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ของแบทแมนนะครับผมจะที่มือก็จะช็อตได้นะฮะ ช็อต นี่ช็อตหัวเลย ช็อตหัวนะ เออตาย ไอ้พวกลูกกาโร่เนี่ยฮะ
Music licensing reimagined.
ช็อตหัว นะครับ เออ เยี่ยมมากอะฮะ อืม ไอฉากนี้นะ ผมนึกถึงไอเนี่ย Dark Knight โจ๊กเกอร์นะฉากสืบสวนสอบสวนนะ เนี่ยใน Dark Knight อ่ะ มีอ่ามันมันมันเป็นตำนานเลย ในภาค Dark Knight อ่ะครับผมไอฉากสอบสวนของแบทแมนอ่ะเป็นตำนานเป็น ฉากที่คนจดจำอันนี้ก็ทำให้นึกถึงนะ
Artlist dot i o.
ภาค Dark Knight นะครับผมทำให้นึกถึงได้เลยตรงนี้นะฮะนะครับเอออุ้ยโกรธเลยนะเนี่ย <laughs> ภาคนี้มันดุดันไง เพราะว่าเป็นแบทแมนที่มันยังอาฆาตอยู่นะฮะ มันยังใหม่ๆอ่ะ
Music licensing reimagined.
Year One นะ ถูกไหมอารมณ์คนเรามันกำลังพุ่งพุ่งพล่านนะฮะผม เพิ่งเกิดใหม่ๆในเหตุการณ์อะไรต่างๆอ่ะ มาแค้นไงวัยรุ่นอะไรเงี้ย จะเอาเรื่องอะฮะ จะเอาเรื่อง อืมระเบิด อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อไอ้นี่ เซลีน่าคายนะฮะ อันนี้ชัวร์ ค่อนข้างชัวร์
Artlist dot i o.
น่าสนใจเลย ลงจากรถอะไรเนี่ย มันผมว่าโดดเด่นนะ เป็นการ cast ที่ดีเลยนะฮะ ได้โซอี้คาวิดมาเป็นเซลีน่าคาย ผมว่าแปลกใหม่แล้วแบบดูดูดูดีอ่ะ น่าสนใจ อันนี้ช็อตช็อตนี้ดีมากเลย รู้เลยว่าเป็นของของแท้แน่ฮะแบทแมนนะฮะ
Music licensing reimagined.
คือบนดาดฟ้าเนี่ย อืม เจ๋งนะฉากนี้ แสงอะไรดีด้วยนะครับ แสงสวยนะ โอ้ย มีเตะสูงนะฮะ เห็นไหมครับ เตะสูง ป้าบ อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าเป็นการต่อสู้หรือฝึกฝนอะไรนะ แต่เป็นเซรีน่าคายแน่นอนฮะ เนี่ยเป็นเซรีน่าคายโซอีคาวิดนะ เป็นการฝึกฝน หรือต่อสู้กับใครไม่รู้นะ ดูตามดีเลยอะถ้าเป็นการเป็นแบทแบทแมนที่ถ่ายภาพภาพสวยนะ อืม แบบเนี้ยฮะ
Artlist dot i o.
เธอจะมีมอเตอร์ไซค์นะ เธอจะขับมอเตอร์ไซค์ในภาคนี้ฮะ อ่า มอเตอร์ไซค์ของเธอนะครับ อืม เนี่ย cast มาดี ผมว่าโอเคเลยเซรีน่าคายโซอี้คาวิดนะ
Music licensing reimagined.
เห็นไหมฮะ คือการแต่งตัว look อะไรมันดูดีอะฮะ อืม นะ เนี่ยสามรูปนะฮะ แล้วก็รูปบนดาดฟ้าอะไรมันดูเข้าท่านะ มันดูเจ๋งไง แต่ไอเนี่ย ผมนึกถึงไอ้นี่เลยว่ะ พอใส่ชุดหนังแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์อะ ทรินิตี้ในเน็ตแมทริกไง <laughs> เออ มัน มันเหมือนนะ มันมี มันมีความเท่อย่างนั้นอยู่อะ เห็นไหมฮะ คล้ายๆพวก ทรินิตี้ใน The Matrix พวกเนี้ย มันมีความเท่อยู่ไง นะ เท่แบบนั้นอยู่นะ อืม
Artlist dot i o.
นะ น่าสนใจอยู่นะ อืม ต่อนะฮะ ต่อ อันนี้ เพนกวิน นะฮะ เพนกวิน อืม อันนี้เพนกวินนะ ไอแสดงโดยโคลินฟาเรลอ่ะ ไอภาคเนี้ย มันดู real นะมันทำ
Music licensing reimagined.
real มันทำให้แบบ ไม่แฟนตาซีไง แบบอ้วนๆ ขาสั้นๆ เพนกวินแบบภาคแบทแมนรีเทิร์นนะฮะ แต่อันนี้เป็นคนจริงๆเลย มันดู real อ่ะ มันดูเข้ากับธีมของหนังอ่ะ มันไปด้วยกันได้ไง นะฮะ เป็นคนจริงดู real ๆนะ อืม อันนี้อัลเฟรดนะ แอนดี้เซอร์คิต อืม มี มีแผลเป็นด้วยว่ะ อืมที่คิ้วเนี่ย
Artlist dot i o.
คิ้วซ้าย มีแผลเป็น อ่า มันมีซีรีส์นะ comic ซีรีส์อัลเฟรดเพนนีวอตอ่ะ คือเขาเป็นทหารนะครับผม อัลเฟรดเนี่ยเป็นสายลับ ทำงานให้หน่วยงานข่าวกรองของอังกฤษมาก่อน เป็น เอ็ม ไอ ซิก อะครับ เป็นทหารนั่นแหละ อืม
Music licensing reimagined.
มัน มันมันเหมาะ มันเหมาะสมแล้วก็เจาะ อ่า เขาเรียกว่า มันเข้ากันได้กับแบทแมนไง เพราะว่าทหาร เอ็ม ไอ ซิก พวกนี้มันมีการคิดวางแผนกลยุทธ์ต่างๆไง ในการเอาชนะฝ่ายตรงข้าม อ่า ถูกไหมฮะ นี่ไง คือจะเอาชนะฝ่ายตรงข้ามได้ยังไงเนี่ย มีการวางแผน มีกลยุทธ์ต่างๆ มีแผนการเนี่ย แล้วมันก็ อ่า เหมาะ เหมาะกัน อืม พอดิบพอดีกับไอ้แบทแมนเนี่ย ที่มันต้องออกไปต่อสู้กับวายร้ายต่างๆอ่ะ มันก็ต้องวางแผนกลยุทธ์ ต่างๆไง
Artlist dot i o.
เพื่อเอาชนะไอ้วายร้ายเหล่านั้น แล้วก็สืบสวนคดีอะไรเงี้ย เนี่ย อัลเฟรดเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะครับ ในการสืบสวนในการวางแผนอะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย เป็นการเสริมให้แบทแมนอ่ะ มี skill ต่างๆ skill ในการปราบปรามวายร้ายเนี่ย
Music licensing reimagined.
ได้ดีขึ้นนะฮะ ในการทำภารกิจต่างๆอ่ะอัลเฟรดเป็นคอยตัวช่วยส่งเสริมที่ดีนะนะครับผม นะฮะเออแล้วก็นี่ เสื้อกั๊กแขนกุดเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม มันทำให้ใน comic มันมีนะเนี่ยเนี่ย เสื้อกั๊กแขนกุดเนี่ยฮะ คือภาคก่อนๆอ่ะเขาจะใส่ชุด สูทปกติไงสูทแขนยาวปกตินะแต่ภาคนี้แม่งแปลกว่ะ เป็นเสื้อกั๊กแขนกุดอืมอืมดูเท่ดีอ่ะ
Artlist dot i o.
เหมาะนะ cast มา โอเคนะครับผม ต่อนะครับต่อไป อุ้ย ไอ้นี่มันเป็นการสืบนะ เป็นการสืบสวน สืบสวนของแบทแมนนะครับผม เห็นไหมฮะ มันจะมีบอกว่า the
Music licensing reimagined.
sin of my my father นะ อ่า ประมาณว่า พ่อของฉันเนี่ยมีบาปอะไรอะไรเงี้ย นะครับ อืม อืม นี่ไง The Sin มา อ่า โทมัสเวนไง นี่ฮะ โทมัสเวนในรูป กับ กับ กับแม่เขา มาธาเวนอ่ะ ตายไปอย่างเงี้ย อ่า มีการเชื่อมโยง กับ พ่อ
Artlist dot i o.
เบื้องหลังในอดีตบางอย่างนะ มีการเชื่อมโยงอะไร อ่า น่าสนใจ น่าสนใจมากเรื่องนี้ฮะ ต่อนะ อ๋อ นี้โซอี้คราวิดนะ
Music licensing reimagined.
อุ้ย โอ้โห เอาไม้มา มาทุบเลยอ่ะ ไม้เบสบอลนะฮะ ทุบ จัดแสงดีนะ ไอเนี่ย คือ คือ คือคนที่ถ่ายนะฮะ เป็นเกรกเฟเซอร์นะครับผม คือเขา ถ่ายให้ Dune กับ Rogue One Star Wars Rogue One นะครับผมเนี่ยฮะ Dune ด้วย Dune ที่จะเข้าปลายเดือนนี้นะ แล้วก็ Rogue One นะครับ แล้วก็มาทำเรื่องแบทแมนนี่แหละ เป็นคนถ่ายภาพนะ cinematographer เนี่ย นี่ฮะ เกรกเฟเซอร์เนี่ย
Artlist dot i o.
แล้วก็เขาก็มีผลงานมาหลายเรื่องแล้วนะฮะ น่าสนใจทีเดียวนะ การถ่ายภาพของเขามาทำให้แบทแมนเนี่ยมันแตกต่างออกไป นะฮะผม แตกต่างออกไปค่อนข้างเยอะเลยนะ <laughs> โอ้แม่งโหดว่ะ โอ้โหนี่ เพนกวินก็ <laughs>
Music licensing reimagined.
ไอ้เหี้ยข่าวอ่ะ ไอ้เพนกวินมันบอกไงว่า เอ้ยใจเย็นๆว่ะ <laughs> เพราะว่าแบทแมนมันไม่สนใจนะภาคนี้ เอาอย่างเดียวฮะ ปราบอย่างเดียวอ่ะ คือแบบ ทุบอย่างเดียวฮะ สายทุบ กระทืบคนอ่ะ แบทแมนบอก เอ้ย ไอ้เพนกวินบอกใจเย็นๆ อะไรอย่างเงี้ย นะ อะไรวะ โอ้โห
Artlist dot i o.
กระทืบแบบ โอ้โหแบบ คือลุยอะครับ ลุยแบบไม่สนใจอะไรอะ คือการมีเหตุผลจะน้อย น้อยกว่าเพราะว่า มันเพิ่งใหม่ๆ ปีแรกๆมาด้วยความอาฆาตไงเวนเจนเนี่ย ล้างแค้นอาฆาตเนี่ย เหตุผลไม่มีฮะ อารมณ์อย่างเดียว
Music licensing reimagined.
มีมอไซค์นะโซอี้คาวิดนะเซรีน่าคาย เออ ถุงมือเนี่ย ถุงมือน่าสนใจนะ คือคือมันคือมันเป็นถุงมือธรรมดานะครับผม ถุงมือธรรมดานี่แหละ แต่ว่ามันมันจะมีไอ้เล็บอะ มันงอกออกมา มันมันทะลุ ทะลุไอ้ถุงมือออกมาน่ะ <laughs> เออ เจ๋งดีว่ะ สวยงามดี สวยดีนะ สวยงามแล้วก็แปลกใหม่ดีนะ เป็นการออกแบบที่ที่เข้าท่าเลย
Artlist dot i o.
นะครับ อืม โอ้ย คือ เซรีน่าคายภาคนี้นะ ใช้วิกเยอะมากนะ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นสีแดงอะไรเงี้ย ไล่ก่อนหน้านี้เมื่อกี้ คือก็ใส่ใส่ใส่วิกตลอด อืม เพื่อเพื่ออะไร
Music licensing reimagined.
เพื่อ เป็นการอ่าอำพราง มันเปลี่ยนโฉมไง เวลาใส่วิกแล้วอ่ะจำหน้าค่าตาอะไรไม่ได้ เป็นการ อ่าอำพรางเพื่อเข้าไปใน ที่ที่มันมีศัตรูอยู่อ่ะ ไม่ให้มันจำได้อะไรเงี้ย อ่า ปลอมปลอมตัวเข้าไปได้ง่ายอ่ะ เป็นโจรไง ปลอมตัวเข้าไปได้ง่ายนะ เออ ใช้วิกเยอะนะ มีอีกชุดหนึ่งชุดสีแดงอีกนะ อืม นะ อืม ดาดฟ้า โอ้ย ไม่ดีว่ะ อะไรอ่ะ โอ้ยเจ๋งนะ
Artlist dot i o.
แหมอันนี้มันเป็นอันนี้นะเซรีน่าเซรีน่าคลายอะครับ อ่ากระโดดลงจากหลังคา อืม ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นความสมจริงอย่างนี้นะ ในภาคก่อนๆนะ อันนี้เป็นความสมจริงนะฮะทำให้นึกถึงใน comic นะเห็นไหมกว่ากระโดด
Music licensing reimagined.
โดดแล้วมีแส้อันนี้อันนี้ไม่มีนะ ในในหนังเรื่องนี้ไม่มีแส้นะ เห็นไหมกระโดด กระโดดอย่างเงี้ย เออ แบบมันดูเจ๋งดีอะฮะ ดูดีอะแปลกนะ ผมว่าเข้าท่าเลยนะฮะภาคนี้นะ นะต่อ โอ้โห ไอ้เท่ว่ะ มันกระโดดลงมาจากอันนี้ฮะ
Artlist dot i o.
อ่า กระโดดลงมาจาก ระเบิด คือมีระเบิดไง ระเบิดแล้วก็ แบทแมนก็แบบทะลุจากระเบิดลงมาน่ะ เห็นไหมฮะ ทะลุลงมา แล้วมันใช้แสงสวยนะฮะ แสงแบบระยิบระยับอะไรเงี้ย แบบมันดูแบบ ดูสวยงามดูเท่อะ
Music licensing reimagined.
ทะลุมาจากระเบิดอะตุ้มแสงระยิบระยับไปหมดเลย เห็นไหมฮะ แสงระยิบระยับเนี่ยฮะ สวยงามดีฮะ เจ๋งดี <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้โหแบบ ไอ้นี่มัน ไอ้ไอ้ช็อตนี้นะมันคือแบบ ไม่กลัวครับ <laughs> เดินมาเลยอ่ะ เดินมาแบบ อันนี้ปืนอันนี้เลยนะ
I O.
อันนี้เป็นพวกนี้เลยฮะ ไอเนี่ย เป็นพวกโจรไง พวกโจรเรามาใช้ปืนไรเฟิลจู่โจมเลยนะ ไม่ใช่ปืนพกอะไรนะ ไอ้เมื่อกี้ภาพแรกเป็นเป็นปืนปืนพกไง ในตอนแรกอ่ะ อันนี้เป็นไรเฟิลจู่โจมเลยนะ ยิงแบบ ปราดใส่เลยอ่ะนะครับ แต่ไม่เป็นไร ยิงยิงที่ยิงที่
Music licensing reimagined.
ยิงที่เกราะไง ยิงที่ตัวไง ไม่ได้ยิงที่หน้ามันนะ ไม่เป็นไรฮะ แล้วมันไปคลายเนี่ย ไอ้ Rogue One ไง ดาร์ธเวเดอร์ที่ตอนโผล่มาตอนสุดท้ายอะ ที่โผล่มาอย่างเท่ๆ เก่งกาจเนี่ยฮะ เพราะว่าเกรกเฟเซอร์เขากำกับภาพ Rogue One ไง มันก็ให้ความอารมณ์กลิ่น กลิ่นคล้ายๆกันกับที่ดาร์ธเวเดอร์โผล่มานะนะ โอ้โห แม่งอ่ะ มันว่ะฉากนี้เจ๋ง โอ้ย แบทโมบิลว่ะ โอ้โห
Artlist dot I O.
ผมชอบนะ ผมชอบแบทโมบิลคันนี้ว่ะ มันดูเป็นอเมริกันด้วย อืม อเมริกันแล้วก็ เห็นไหมฮะ ภาคอื่นไม่เหมือนเลย อันนี้แฟนตาซีเลย หนึ่งเก้าแปดเก้า ของทิมเบอร์ตันนะ ภาคแรก อันนี้ของ อ่า โนแลน
Music licensing reimagined.
นะครับ คริสเตียนเบล อันนี้แบทโมบิลเหมือนกับเป็นรถ รถถัง รถทหารในสงครามนะฮะ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง เห็นไหมฮะ มันสร้างความแตกต่างไง อีกแบบหนึ่งอะ เป็นแนวอเมริกันนะครับ คล้ายๆพวกดอนโทเรโต้ใน Fast อะไรเงี้ย อเมริกัน muscle นะฮะ แล้วก็มันดูดิบอะ คือมันดูแบบยังไม่เสร็จอย่างเงี้ย เออ ยังทำไม่เสร็จอะ มันดูแบบคล้ายๆแบบเร่งรีบจะจะล้างแค้นอะไรอย่างเงี้ย นะ เหมือน ซึ่งเหมือนตัวเขาไง
Artlist dot I O.
ซึ่งเหมือนตัวแบทในในภาคนี้ไงฮะ นะฮะ ซึ่งเหมือนตัวแบทอยู่นะฮะ <laughs> เห็นไหมฮะ <laughs> ไอ้เนี่ยแบบ โคตรอาฆาตอะฮะ แบบ ยิงฟันแบบแค้นอะไรเงี้ย อาฆาต
Music licensing reimagined.
แล้วนะ โอ้ อุ้ย เจ๋งดีอ่ะ เจ๋งเจ๋งนะฮะ เจ๋งเจ๋งฉากตะกี้ มันกระโดดลงมานะฮะ กระโดดล่อนแบทอะครับ กระโดดล่อนลงมา ล่อนลงมาแล้วก็ ผ่านกระจก เป็นช่องตึกอะฮะ เป็นช่องตึกนะ ฉากนี้นะ ช็อตนี้นะ แล้วก็เฉียวอะฮะ เฉียวหน้าต่าง ผ่านช่องตึกแล้วก็เฉียวหน้าต่างไปเนี่ย
Artlist dot I O.
เออ เข้าท่าดีเจ๋งดีนะ นะครับผม เนี่ยเฉียวไป อืม โอ้ย ฆาตกรนะ อันนี้ stream stream สดเลย ฆาตกร stream สดนะ เออ พัฒนาไปหน่อย เมื่อก่อนออกทีวีนะ อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้ stream เลย
Music licensing reimagined.
ไอ้เหี้ยทุบคนนะกำลังทุบเลยนะฮะเมื่อกี้กำลังทุบเลยสายทุบเลยแคทวูแมนแน่ตกใจอ่ะเซรีน่าคลายอ่ะโอ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยแบบดูโหดดูโหดเหี้ยมอ่ะครับดูคล้ายๆแบบเป็นโจรอ่ะโหดเหี้ยมทุบคนอะไรเงี้ยนะฮะอืมอันนี้เจฟฟี่ไลท์นะครับผมเจฟฟี่ไลท์เป็นกอร์ดอนจิมกอร์ดอนนะอืมมีรอยแผลเป็นด้วยนะฮะผมมีรอยแผลเป็นข้าง หลัง
Artlist dot i o.
อันนี้จาก comic นะอืมจาก comic มีรอยแผลเป็นอยู่ข้างหลังนะรอยแผลคืออันนี้ดั้งเดิมเลยนะฮะเนี่ยฮะคือจากการต่อสู้ต่างๆไงพอเริ่มต่อสู้อ่ะมันก็จะมีมีรอยบาดแผลละเป็นแผลเป็นที่ข้างหลังเขาอะไรเงี้ย
Music licensing reimagined.
ซึ่งเขาไม่สนใจนะฮะมันอยู่ข้างหลังเขาอ่ะเขาเขาไม่เขาไม่สนใจมันจะเป็นรอยแผลเป็นต่างๆอยู่ทางอ่าเนี่ยบูธอ่ะนะครับผมอ๋ออะไรอ่ะน่าจะเป็นนำผู้คนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ะนำคนด้วยนะไปนำคนคือแบทแมนเป็นผู้นำคน สักทำอะไรสักอย่างเนี่ยกำลังพาออกมาหรือว่าอะไรไม่รู้นะฮะอันนี้น่าสนใจอยู่น่าจะเป็นช่วงท้ายๆของหนังผมว่าเออพาคนออกมาอะไรเนี่ยเหมือนกับจะร้องไห้เลยนะฮะแบทภาคนี้ดูก้ำกลืนดูขมขื่นนะดูมันสะเทือนอารมณ์นะครับผมนี่เขาจะร้องไห้นะเห็นไหมน้ำตาเรื่อยๆออกมานะอืมนะครับผมอันนี้อัลเฟรดนะอัลเฟรด
Artlist dot i o. Music licensing reimagined.
<laughs> ไอฉากนี้ผมชอบมากเลย ผมดูตัวอย่างอ่ะ คือไอเพนกวินเนี่ยฮะมันบอกว่าเอ้ย
Artlist dot i o.
ฉันเก็บ ฉันเก็บแบทแมนได้แล้ว ฉันเก็บเขาได้แล้วอะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ยกูเก็บได้แล้วว่ะ เก็บได้แล้วมันไม่มีอะไรอะไรเงี้ย แล้วอยู่ๆนะ <laughs> ไอ้เหี้ยเก็บได้แล้วแกเสร็จฉันนะเนี่ย มองกระจกหลังโอ้โหไอไอแบทโมบิลเนี่ยมันมันมันบินมาเลยอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยตกใจเว้ย
Music licensing reimagined.
มันมาแล้วมาเร็วนะครับผมชนนะโอ้โหแบบเรียบร้อยเพนกวินเดินมา อย่างช้าๆนะครับผม ผมนึกถึงเวลามันเดินอย่างเงี้ย คล้ายๆพวกฆาตกรโรคจิตนะครับผม พวก slasher อะ ไอ้ล่าเหยื่อ ล่าผู้หญิงอะไร ไอ้พวกเนี้ย เจสันนะครับ เจสันวอร์ฮี ไมเคิลเมเยอร์ พวกเนี้ยมันจะมาแบบเหี้ยมไง ช้าๆ แบบว่าเฮ้ยแบบ ย่างกรายจะล่าเหยื่ออย่างช้าๆ เหี้ยมโหดนะ
Artlist dot i o.
เดินมาอย่างแบบช้าๆ อย่างเงี้ย ล่าเหยื่อ เจสัน ไมเคิลเมเยอร์ <laughs> แกเสร็จฉันแล้วเนี่ย เสร็จของจริง อันนี้คือเสร็จของจริงนะ <laughs> คือ คือเหยื่อที่ ที่มันไม่มีทางหนีแล้วฮะ ผู้ล่าเนี่ยมันจะแบบ มาอย่างช้าๆไงอืม
Music licensing reimagined.
อยู่ในกำมือแล้วฮะ อันนี้เสร็จของจริงนะ นะครับผม ไป โลโก้ โลโก้ อันนี้เหมือนเดิม เหมือนตอนที่เราเห็นมาละ <laughs> เราแบบเจ๋งอะ อะไรทำแบบรีบๆอะฮะ เห็นไหมโลโก้ค้างคาวอะแบบทำแบบรีบๆแบบว่าไม่ไม่มีเวลาแล้วอะ จะจะไปล้างแค้นอะฮะ จะเอาอย่างเดียวอะ ไม่ได้สนใจ อะไรนามธรรม คือ <laughs> คือรีบๆทำอะไรอย่างเงี้ย
Artlist dot i o.
แล้วก็จะไปล้างแค้นนะ อืม เพิ่งวาดอะไรเงี้ย ใหม่ๆสดๆเนี่ยฮะ อืม เนี่ยรีบ รีบทำโลโก้ ไอตัวแบทแมนเนี่ย ไอตัวค้างคาวเนี่ยฮะ นะครับผม สุดยอดนะ ชอบนะ สุดยอดจริงตัวอย่างนี้ trailer
Music licensing reimagined.
trailer อันนี้ ดีมากนะครับผม ผมชอบมากแล้วก็ คนอ่ะ คนก็ยังชอบความมืดมนนะของ DC นะ ยังชอบอยู่ แต่ต้องทำออกมาให้มันให้มันดูเจ๋งให้มันดูเท่อะถ้าเกิดเจ๋งแล้วมันเท่เนี่ย แปลกใหม่เนี่ย โอ้ คนก็ยังดูนะ เป็นพันล้านแน่นอนครับ อย่างอะไรบ้างโจ๊กเกอร์เนี่ย พันกว่าล้านนะ ทุนสร้าง สามสิบ ล้านเหรียญนะ อควาแมน ก็พันกว่าล้านเหมือนกัน เห็นไหมฮะอควาแมนมีมีความ dark นะ ไม่ใช่ไม่มีนะ เอาฉากอะไร
O.
ฉากไอไอเทรนนะครับผม ที่ที่เรือไง ที่ ที่เรือแล้วก็มีเทรนนะ เทรนมาจากใต้ทะเลไง แดงๆอ่ะ นั่นแหละ ก็มืดก็ dark อยู่ แล้วก็แบทแมนเนี่ย ไอเรื่องนี้ผมว่าขายได้ น่าจะขายได้อยู่ อาจจะเป็นไม่รู้เท่าไหร่นะ ต้องติดตามกันนะครับผม น่าสนใจทีเดียวนะ
Music licensing reimagined.
โอเคนะครับผม อ่า ถ้าชอบคลิปนี้นะ ติดตาม Subscribe กันได้นะครับผมนะ และสามารถนะครับ ชมวิดีโอตอนอื่นได้เลยนะครับ ที่นี่เลยนะครับผม